สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะพามาทำหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองของยายก็ นี่ค่ะ เป็นหน่อไม้ดองเส้นเล็กนะคะ เห็นไหมคะทุกคน หน่อไม้ดองเส้นเล็ก ยายสับหน่อไม้ เอามา ไปสับหน่อไม้มาแล้วก็มาปอก ปอกแล้วล้าง ล้างแล้วเราก็มาสับนะคะ มาสับเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ค่ะ เหมือนมะละกอเลยนะคะ ทุกคน นี่ เห็นไหมคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาแช่น้ำ2 คืน แช่น้ำ2 คืน เสร็จแล้วเราก็เอาล้างขึ้นจากน้ำอ่ะสองครั้ง ล้างน้ำออกนะคะ เอามาแช่น้ำ2 คืนนี้ต้องใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือลงไปพอประมาณ แล้วเราก็แช่น้ำไว้2 คืน แช่ไว้2 คืนแล้วเราก็มาล้าง ล้าง2 ครั้งให้สะอาดนะคะ ล้าง2 ครั้งให้สะอาด เสร็จแล้วเราก็ เอา บีบให้สะอาด แล้วก็ล้าง2 ครั้งให้สะอาด แล้วเราก็มาใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็นวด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  แล้วยายก็แถมใส่ข้าวเปลือก เอ้ยข้าวสาร ข้าวสารเหนียวนะคะ ข้าวสารเจ้าก็ได้ นิดหน่อยใส่ลงไปเนี่ยค่ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็นวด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  แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำสะอาดนะคะ นวดนวดนวดให้เข้ากัน ให้อ่อนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ น่าทานไหม นี่ ขาวจั๊วะเลยค่ะ นี่ เห็นไหม นี่นวดใส่กันแล้วเราก็ชิม ชิมดูรสชาตินะคะ ชิมดูรสชาติ มันจะออกเค็มๆนิดหน่อย เปรี้ยวๆเค็มๆอร่อยแล้วนะคะ เนี่ย อร่อยแล้ว กินได้เลย เนี่ย ขนาดทำครั้งแรกก็กินได้เลยนะคะ แล้วเก็บได้นานค่ะ ขาวสะอาดนะคะ อันที่ยายทำแล้วนี่ นี่ค่ะ ใส่บรรจุขวดเอาไว้ ขายขวดละ10 บาทค่ะ หรือว่า เอาไว้กินเองแจกพี่แจกน้องค่ะ ไม่มีคนไม่ขายก็แจกพี่แจกน้องไว้กินเองนะคะ ค่ะ ทำไว้หลายขวดอยู่นะ 7-8 ขวดแล้วนะคะ ครั้งที่แล้ว แล้วก็ครั้งนี้ก็ เดี๋ยวจะมาทำอีกค่ะ อันนี้ทำคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ อันนี้เก็บได้นานนะคะ กินเร็วก็ได้อะอร่อยแล้ว ยายก็จะมาบรรจุขวด ใส่ขวดแบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไป ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปเรื่อยๆ ยัดลงเต็มเลย ถ้าใส่ขวดจะยากนิดนึงค่ะ ถ้าใส่โหลไม่ยาก แต่ว่าใส่โหลเวลาเรากินน่ะ ถ้าเรากินไม่หมดน่ะ ส่วนมากมันจะมักดำนะคะ ดำๆนะคะ ดำๆนี้เพราะว่าเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ เกิดจากคนที่เอาไปกินครั้งแรกอ่ะ ไม่กดหน่อไม้ลงไปในน้ำค่ะ ไม่กดหน่อไม้ลงไปในน้ำ ให้น้ำท่วมจะไม่ดำ แล้วก็ต้องใช้ทัพพีที่สะอาดตักนะคะ อย่าไปใช้มือหรืออะไรแบบของที่ไม่สะอาดลงไป จะทำให้เขาแบบดำเสียของเลยนะคะ คนไหนกินไม่เป็นน่ะ ไปแกะขวดโหลใหญ่อย่างเงี้ย ทำไม่สะอาดแล้วก็ไม่กดน้ำ ไม่กดให้ลงไปในน้ำ ให้น้ำท่วมอ่ะ จะทำให้หน่อไม้เราดำนะคะ ส่วนมากคนจะไม่เลือกใช้เป็นโหลก็เพราะว่าอย่างนี้แหละ แต่ยายว่าไม่มีปัญหาสำหรับยาย ใช้เป็นโหลได้ แต่เราต้องกดให้ดี กดลงไปในน้ำ ไม่ให้หน่อไม้เขาดำ แล้วก็ครั้งหลังก็เอามากินได้อีก เปิดได้ง่ายๆ ไม่เหมือนขวด ขวดนี่เราต้องใช้ให้หมด หรือว่าไม่งั้นเราก็ต้องไปใส่ตู้เย็นนะคะ ถ้าใช้ไม่หมดต้องไปใส่ตู้เย็นนะคะ อย่าวางไว้แบบนั้นนะคะ วางไว้แบบนั้นหน่อไม้ก็จะเสียนะคะ นี่แหละ เป็นวิธีการใช้ของเรา ก็ตักน้ำนี้ใส่ ตักน้ำหน่อไม้นี่แหละใส่ น้ำให้ท่วม